สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC เห็นไอ้ต้นข้าวไหมคะ นี่เป็นต้นไอ้บุกนะคะ นี่เป็นต้นบุกค่ะทุกคน ก็กำลังจะได้เกี่ยวแล้วนะคะ FC แต่พี่สนใจก็คือนี่ค่ะ ดอกไม้สีม่วงนี่ค่ะ ที่พี่ <laughs> อยากจะมาดูค่ะ ว่ามันมีหนามเหรอ มันไม่มีหนามค่ะทุกคน แต่ว่ามันมีขน อุ้ย มันมีหนาม แล้วเขาปลูกทำไมวะ เพราะเราลุยไปไม่ได้นะคะ FC แต่ว่าสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีม่วงค่ะ โอ้โห เป็นสีที่พี่นี่ชอบเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นหนามค่ะ เราไม่สามารถที่จะเอาไปปลูกในสวนของเราได้ แต่ว่าน้องผึ้งนี่ก็ โอ้โห มากมายเลยค่ะ FC เห็นไหมคะ น้องผึ้งก็มาดูดเอาน้ำหวานไปเนาะทุกคน นี่ค่ะ นี่เขาปลูกเป็นแถวยาวเลยนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ ถ้าเขาถ่ายไอ้เครื่องบินเนาะ ถ้าเขาไอ้ขี่เครื่องบินชมสวน เขาถ่ายมาจากข้างบนก็จะสวยงามมาก สีเหลืองกับสีทองอยู่ใกล้กันนะคะ FC ก็จะทำให้เดนมาร์กสดชื่นขึ้นเนาะ นี่ทุกคน พี่เห็นต้นอะไรเหมือนต้นคะน้าเว้ย เฮ้ย ใช่ ต้นคะน้าจริงๆ ด้วย ว้าว หวานปาก Wanapa แล้ว อย่าขโมยเขานะ Wanapa ไม่ ขอเขาไปกินเฉยๆ เฮ้ย มันเป็นต้นคะน้าจริงๆ ค่ะ FC นี่อะคะน้าสุดจริงๆ เลยอะ โอ้โห ขอเอาไปผัดมาม่าก่อนนะ โอ้โห ต้นคะน้าเว้ยเฮ้ย สุดยอดอะ ไม่เสียเที่ยวค่ะ FC โอ้โห ได้ทั้งดอกไม้และได้ทั้งคะน้าเลยค่ะ FC โอเค เดี๋ยวเราเก็บคะน้าไปสักกำหนึ่งเนาะทุกคน มันมีกี่ต้นเนาะ มันคือสิมีต้นเดียววะ อุ้ย เก็บคะน้าไปกินเว้ยเฮ้ย เอา เขาคือปลูกได้วะ ทำไมเราปลูกไม่ได้อ่ะ นี่ค่ะ FC อุ้ย มีไม่เยอะ แสดงว่ามันติดมากับดอกไม้เขาค่ะ FC FC มันติดมากับดอกไม้เขาค่ะ FC นี่ค่ะ ต้นคะน้าค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะเก็บเอาไป พี่จะขอเอาไป โอ้โห ต้นคะน้าอย่างงามเลยนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ต้นคะน้าค่ะ ป๊าด เขาคือปลูกได้วะ โอ้ยโอ้ย ต้องเสี่ยงหน่อยละ นี่ค่ะ FC นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะต้องตัดรากมันออกค่ะ FC นี่ค่ะ โอ้โห ได้คะน้าเว้ยเฮ้ย อุ้ย ไม่คิดว่าจะปลูกคะน้าได้เหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย FC ดีใจสุดๆ เลยที่พี่เข้ามานี่ พี่ว่ามาดูดอกไม้ค่ะ FC แต่ได้คะน้าเฉยเลย โอ้โห ฟลุก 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 สุดยอดฟลุกเลยค่ะ FC นี่ค่ะ ต้นคะน้าค่ะ ว้าว FC คลิปนี้พี่ก็หวานปากเลยค่ะ ขอจบแค่นี้นะคะ FC ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะ กับต้นคะน้าค่ะ FC โอ้โห หวานปากเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวพี่จะต้องไปเอาถุงมาใส่ค่ะทุกคนนี่ เห็นอีกสองต้นค่ะ FC ว้าว คะน้า คะน้าไทย โอ้โห โอเคค่ะ FC เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพราะเรามาขอเขาแบบอย่างนี้เนาะ เจ้าของเขาไม่อยู่เรามาขอแบ่งไปนะคะ FC ก็เราก็ต้องรีบๆหน่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาตัดสินใจไม่ให้เรา เราจะอดค่ะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย